ก็มีแกสองคนเปรียบเหมือนพี่เหมือนพ่อเหมือนน้องที่คอยดูแลฉันคอยมาตลอด
ฉันเองนะ พ่อตายแต่ยังเล็กแม่เพิ่งตายไม่กี่วันเนี่ยพอดีฐานะยากจน
ตายยังไง อ๋อเป็นไงครับ
ไม่มีเงินทำศพตอนนี้ใส่เกลือตากแดดอยู่
ครับผม บ้าบ้าเรื่องไง
กะว่าแขกมาก็ทอดเลี้ยงเลย
นั่นมันคนไม่ใช่ปลาสลิด
หรือไง อื
<laughs> นี่แกรู้ไหมว่าเนี่ยสองคนรู้ไหมว่าฉันแอบรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ม แอบรักใครอะ
บัวคำไงบัวคำ
ถ้าแอบรักเนี่ยเขาจะไม่รู้นะ
ทำไมอ่ะ
เขาหลังมึงโหม่ไปเลยไม่ต้องแอบหรอก
แกจะบ้าหรือไงฉันเองเป็นผู้ชายเลยอีกอย่างหนึ่งฉันเป็นคนจน
ทำไมอ่ะ อืม อืม
ฉันก็ไม่กล้าพูดความจริงแต่เจอหน้าทีไรแล้วอุ้ยใจมันเต้นตึกตัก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 
แต่โบราณว่า
ชอบชอบ
โบราณว่ารักคนที่เขารักเราดีกว่าเพราะมีผู้หญิงแอบรักเองอยู่นะ
ก็มี
ดูว่าเขาไม่สนใจเองเลยอ่ะ
ก็มีบัวเลียงอะไรนะฉันไม่ชอบอ่ะ
ทำไม ตุ่มจะตาย
ทุกวันนี้ฉันชอบบัวคำ
อยู่ด้วย
ฉันรักบัวคำ
ถึงแล้ว
อย่าตื่นเต้นสิ
คนมันตื่นเต้นนะก็เราเป็นหญิงเราจะไปบอกผู้ชายก่อนได้ยังไง
เดี๋ยวเช็คก่อนว่าสวยหรือยัง สวยแล้วพี่สวยยัง
สวยแล้วนะ สวยแล้วค่ะพี่ พี่ผู้คำแก้วอยู่ไหนนะ
เอ็นี่เราจะมานั่งเขาเลือกให้เนี่ย
พี่คำแก้วจ๋า พี่คำแก้ว
เสียงคุ้นๆว่ะ
เสียงหวานอีก
อืม
แกแกออกไปดูได้ไหม
หน่อยสิ
พี่คำแก้ว
ฮะ
ออกไปดูได้ไหม
จ๋า
แหมเดือดร้อนกูอีกแล้ว
ออกไปดูหน่อย
อ้าวมาไงเนี่ย
จะมาหาพี่คำแก้วจ้ะ
อ๋อคำขวดก่อนไม่ได้เหรอ
พี่คำขวดจ้า
อืม
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแหมมารยาทเรียบร้อยมารยาทเรียบร้อย
คุณสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะอืม ชื่ออะไรนะเนี่ย
บัวลอยค่ะ
แหมน่ากินเนาะ
กินไหมล่ะ
กินได้ปะล่ะ
กินได้สิ
ถามจริงบัวลอยใส่ไข่มายัง
พิเศษใส่ไข่ด้วยค่ะ
อ๋อใส่ไข่มาแล้ว คิดว่าไม่มีพี่จะใส่ไข่ให้
ค่ะ ไม่เอาหรอกค่ะ
หรือไงอันนี้ รู้ใจนะเขาอยากจะมาหาคำแก้วใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
ตอนนี้เขาไม่อยู่หรอกข้างในโน่น
อ้าว
ยังยังไงคะเนี่ย
เขาไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่เขาอยู่ข้างใน
อ๋อถ้างั้นหนูเข้าไปหาเลยนะ
เออเขาไปเลย
เป็นไงใครมา
อ๋อไม่มีใครมาลักดูเหอะ
ไม่มีใครมา
ไม่มีใครมา
สบายใจเลยวันนี้ไม่แบบแล้วเอ้า
จับตัว
ไหนบอกว่าไม่มีใครมาไง
ไม่มีใครมาแต่มีคนมา
น่ารักอะ
เออ บัว บัวบัวตูม
เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
มึงมองอะไรเนี่ยเรียกบัวตูมเนี่ย
ก็กูเห็นตัวเนี่ย
แหม
อะไรฮะ เออมีมีธุระอะไรกับพี่หรือเปล่าจ๊ะมาหาพี่ในวันนี้
เขินอะ
อย่าเขินสิ
อืม
อะไรกัดหรือเปล่าลูกทำไมอยู่ไม่นิ่งเลยฮะ
พี่พี่คำแก้วพี่รู้ไหมว่าแถวเนี้ยมีคนแอบรักพี่นะ
มีคนแอบรักพี่ด้วย
ใช่จ้า
เฮ้ยมีคนแอบรักกูว่าแสดงว่ากูหล่อ
ไง ไงโอ้โห
ไม่กู ไม่ได้ชมตัวเองนะไม่ได้ชมไม่ได้ชมเออใครอะพี่อยากรู้
ไม่ได้ชมเลยเนาะ
บอใบไม้นำหน้า
บัวไม้ไม้ดำหน้า
ใช่
บัวบัวความบัวคำ
โอ้
อ่ะใครใครใคร
ดูนิ้วฉันนะ นู นู นะ
บัวครับเอ้ยบัวเลียง
คะ
แต่นิ้วเป็นอะไรอ่ะ
ก็บัวเลียงนี่แหละจะรักพี่คำแก้ว
รักพี่
ใช่จ้า
โธ่ นี่ บัวเลียง
จ๋า
พี่ก็รักเองเหมือนกัน
เฮ้ยรักด้วย
โหเราสองคนอยู่กันมาตั้งแต่เล็กจนโตจะไม่รักกันได้ยังไงฮะแล้วแบบพี่แบบน้องไง
แหมไม่ใช่พี่คำแก้วบัวเลียงอะรักพี่แบบแต่งงานนะจ้า
แต่งงาน
ใช่จ้า
ถ้าคุยเรื่องแบบนี้ไม่ต้องมาคุยกับพี่ดีกว่า
ทำไมแล้ว
พี่ไม่รักเธอ พี่รักบัวคำ ในใจของพี่มีแต่บัวคำเท่านั้น
ได้ถ้าพี่ไม่รักฉัน
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาจริงมั้ยน่ะเฮ้ย
อะอะไรอยู่น่ะ
มันเคยโดนผู้หญิงข่มขืนไหมเนี่ย
ไม่มันจะทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเอาจริงกันนะเอาจริงกันนะ
จะทำอะไรเนี่ย
ถ้าทำเอาจริงกันนะ
โมโห
เฮ้ยเฮ้ย
โมโหช่วยกูด้วย
จะพูดอะไรดีวะ
เฮ้ยขึ้นคอแล้วเฮ้ยขึ้นคอแล้ว กะกะเล่นมึงแน่เนี่ย ไประวังตัวให้ดีนะตั้งปุ่มแล้วนะเขาตั้งปุ่มแล้วนะ
ฮะ
ใจเย็นๆสิ
เออ
จะทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำไมพี่ไม่รักฉันเนี่ย
ก็พี่ไม่รักเธอไง
หืม
รู้ก็กลับไปได้แล้ว
ฉันไม่กลับ
ไม่กลับอีก
ไม่กลับแล้วกลับแล้วงั้นน่ะ
เออไม่กลับ กลับไปดีกว่าบัวเลียง
อยากรู้
ช่วยกูด้วยดิ
พี่มองน้องโตบ้างไหม
ยอมยอม
ถามหน่อยน้องใหญ่หรือยัง
โอ้โห ถามหน้าคิด
อยากจะมีคู่ ลองดูสักครั้ง อยากอยากให้มีคู่
กลับไปดีกว่า
ลองดูสักครั้ง
ทำตัวน่าเกลียด
ยอมให้พี่อัง นายสุดแสนลา อุตส่าห์มาอ้อนยายมายืนคอนขี้อาย
โอ้ว่าเสียหายนะเนี่ย
ดีมากเลยน้องพี่
อย่าทำแบบนี้กับพี่เลยนะหรือหิวตัณหาปราณ
พี่
อย่าทำแบบนี้กับพี่เลยนะ หรือหิวตัณหาปราณ แม้มาทำทุเลศ ชวนร่วมเพศสัมพันธ์ อย่ามาดื้อรั้น เลวไหล มาดูถูกคิดคาดแคล้ว เน่เน่
ทำไม
พี่ถล่มมาแล้วหลายลาย
นี่
โอ้โห พี่
ดูถูกดูถูก
อย่าไปกลัวเขาอย่าไปกลัวเขา
อ๋อจะร้องจะร้องจะร้อง
อ้าวร้องได้นะลิเกเนี่ย
ร้องได้ไง
ร้องได้ที่
อ่าร้องร้องร้อง
แหมทำเป็นพระเอกเลยนะมึงอะ
ช่วยช่วยไหมช่วย
ช่วยช่วย
โอเค
มันถล่มมาแล้ว กว่าครึ่งร้อย
สุดยอดรู้จริงรู้จริง
น้อย นอนน้อยตัวนี้ อ้อแม่การดาจึง อะไร
มึงร้องอะไรเนี่ย
ทำไมบอกให้หนอนน้อยเคืองไง
บอกเพื่อน บอกช่วยกูไง
ก็ช่วยไง
ช่วยไง
อย่าแก้ตัวให้
อ่าได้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 เอามาเอามาเอามา
ตั้งต้นใหม่
เอามาเอามา
มันถล่มมาแล้ว กว่าครึ่งร้อย
สุดยอดสุดยอดเลย
น้อยหนอนน้อย ตัวนี้
ไปแกเชิญเลยเชิญเลย
อ้อแม่การดา อย่ามาอวดดีอย่าเห็นมัน ไม่มี ความหมาย
บอกเลยบอกเลย
แต่ช่วงนี้มึงก็บอกเลยว่ามันออกงานบ่อย มันเลยไม่ค่อยสบาย อะไรวะ
มึงว่าอะไรของกูเนี่ย
กูแก้ตัวให้นะเนี่ย
จำเลยนะ บัวเลียง แม้แต่ขาอ่อนของพี่ เจ้าก็จะไม่มีวันที่จะได้เห็น
ได้
มึงดูถูกลูกผู้หญิงเกินไปนะเนี่ย
ได้พี่คำแก้ว ถ้าพี่อกหักจากไหนมา แล้วพี่อะมาง้อฉันขาแก่ๆของอีบุญเลียมพี่ก็ไม่ได้เห็น
งอนงอน แน่ ถามจริงรักพี่ไหม
รักสิ
แต่เสียใจด้วย
ทำไมอ่ะ
หัวใจของพี่สี่ห้องไม่ว่างสำหรับเธอ สำหรับเธอชาตินี้ขนหน้าแข้งก็ไม่ได้เจอ
พี่จำฉันไว้นะ
ทำไม
ถ้าวันหนึ่งพี่รักฉันขึ้นมานะ
อืม
แม้แต่ขน
อ่ามึงเอาขนเดียวกับกูนะ
ขนรักแร้ของฉันพี่ก็จะไม่ได้เห็น
เฮ้ยโล่งใจกูไปอ้าวไปไหนก็หมดแล้วเนี่ย
ฤดูไม้ ผลิเพิ่งจะผ่าน ดอกบัวก็บาน อยู่เต็มบึง พระจันทร์ก็ สาด สวยซึ้ง เป็นภาพติดตรึง ดวงตา ชีวิตทองทุ่งแบบไทยไทย ถึงอยู่ห่างไกล เมืองกรุง ไม่เริดรู้เรื่องรุ่งแค่เป็นบ้านทุ่งบ้านท่า ถึงแม้จะจนก็ สุขสันต์เพราะเป็นสวรรค์ บ้านนา ค่อยเองมีซื่ออยู่แล้วว่าบัวค่ำ ทุกวันนี้ค่อยตัวผู้เดียว อีพออีแม่บ่มีอีพออีแม่นะได้เสียเป็นหมื่นแล้ว ทุกวันนี้นะบัวคำเองนะบ่มีครอบครัว ตัวผู้เดียวมู่ก็บ่มี ว่าก็เว่า ข้าเจ้าเองนะไม่อยู่ประเทศไทยนะก็เมินแล้ว ทุกวันนี้ข้าเจ้านะหาเช้ากินคำขายของไปหาปลาไปตักน้ำไป นี่ก็เส้นเดียวกันสวยแล้วเด้ข้าเจ้าว่าอืม สิไปตลาดไปซื้อของเพราะว่าของในครัวนะเบิดตัวเนินแล้วอืมถ้างั้นข้าเจ้าไปดีกว่า อ๋อ ชีวิต ใครหนอลิขิตไว้ เป็นสาวเป่าเปียวดวงใจ เงเอ่ยใคร เล่ารู้ สู้ เดียวได้เงเอ่ยวอนผู้ ดู ชีวิตต้องเศร้า ทนอดสู้ เออเอ่ยไรคู่ อยู่เคียง สัตว์โลกใบนี้ นั้นมี มากมายเกิดแก่ เจ็บตาย เอ่ยอยู่ใน วังวน จะรวยล้นฟ้า ก็มีคุณค่าแค่เพียงคน ขอจงภูมิใจแม้เกิดมาจนค่า ของคน วัดกันที่หัวใจ
ช้าก่อน กำลังจะไปไหนกันหรือจ้าคนสวย
เฮาสิไปตลาด
จะไปตลาดเดินคนเดียวมันอันตราย ให้พี่เป็นบริการสักคนไหมจ๊ะ
ว่าเป็นหยังดอกบ้านนี่บ้านของค่อยค่อยไปได้
<laughs> พูดมากก็มากความ ถามสักหน่อยเธอชื่ออะไร
อยากฮู้ซื่อแม่นบ่
อยากรู้เธอ
ค่อยมีสัวบัวค่ำ
บัวคำ
แมน
บัวคำเธอเป็นคนที่สวยมากฉันก็เป็นคนที่หล่อมากถ้าเธอกับฉันมาเป็น ไอ้อย่างนั้นกันมันคงจะดี
อีหยัง
ไม่รู้อีกหรือไง
ค่อยบ่ฮู้
อยากได้เธอมาเป็นเมียฉันนะสิ ยังไม่รู้อีก
ได้ฟังคาร มณ์ของดาวร้าย
ดารารูปหล่ออยู่แล้วจ้ะ
มาวาดลวดลายบอกรัก ชนายมามิลไม้สมัครอย่ามาบอกรักลบเล่า อย่าคิดช่วยๆแม้ว่าพูดชั่วๆถ้าฉันไม่
ทำไมเลยจ๊ะ
อินชั่วตามเธอ อย่ามาคึกคักบอกรักข้า ฉันไม่ศรัทธาเทียบเท่า อ้อพ่อบนปลูกไม่ถูกสเปค ไม่ใช่พระเอกไม่เอา หูไว้
ขอดีๆเธอกลับไม่ให้ดูถูกผมลูกผู้ชายชัดๆหัวคำ
ยัง
ถ้าเธอไม่รับทักฉันแล้วเธอจะเสียใจไปจนวันตาย
ค่อยบ่มีวันเสียใจ
จริงเหรอ
หูไว้ อีเหล ไป
ขอดีๆ
บ่
เธอกลับไม่ให้ดูถูกผมลูกผู้ชายชัดๆวันนี้จะจัด ว่าการเสีย เอามาทำเมียโน้มเนา แผลน้อยๆของน้องนิดๆพี่จะช่วยสะกิดแกะเกา
ช่วยด้วยช่วยใครด้วย
พี่ไปไม่รอดหรอก
ช่วยด้วย
มาเป็นเมียของพี่จะดีกว่าสบาย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไปแปดชาติ
ช่วยใครด้วยช่วยด้วย
ไปไหน
ช่วยด้วยช่วยใครแน่ใครก็ได้
คุณบัวคำ บัวคำ
ช่วยใครแน่
เป็นใครวะ
ใหญ่คิด ระยำปั๊มผู้หญิง มาทำในสิ่ง ไม่สม ช่างเป็นชาย ไม่น่าชมอย่าลบกวนเอวกลมก้าวกาย ทำชั่วช้า หน้าชัง ระวัง ข้างหลังออกลาย
ทำไมล่ะมึงอะ
อ๋อนกเพนกวิน
พี่จะทำอะไร
ฟังว่าจังยามเหยียบ
เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
กูอยากจะเสียบ
ไม่ได้เป็นอย่างใส่คะเด
ซ้ายขวา ทำตัวเก่ง คิดกล้า ดูลือมาดัง เราได้ ถ้าปั้มผู้หญิง มันชอบมันช้ำเห็นทีต้องไปปั้มผู้ชาย
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้บัดซบ
น่ารักซะไม่มี
ทำแบบนี้ได้ยังไง บัวคำเป็นผู้หญิงที่สวยเป็นผู้หญิงที่ฉันรัก คิดแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ไอ้ปากสามหาว มึงรู้ว่ามึงกำลังเล่นอยู่กับไฟ กูไม่อยากจะทำร้ายคนอย่างมึงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของมึงกลับไปซะ
แกเป็นใครไม่สำคัญ แต่คิดทำร้ายบัวคำ วันนี้ มึงกับข้า
ไอ้ขามดาบกูก็รู้ก่อนแล้วกัน
เห็นดีกันกัน
ระวังเขาเดี๋ยวเลือดจะกระเด็นใส่
โอ้ยสิเราไปทางไผ
ตรงนี้นะอยู่อย่างนี้นะ
ข่อยยานมีดเด้
หืม
ข่อยยานมีดสู้เขาเด้
เฮ้ย
ผู้เว้ย
เฮ้ยพอพอไม่ต้องตามไป
เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับข้าไอ้คำแก้ว
มัน
มาเจอซุปเปอร์ฮีโร่เขาแล้ว
สุดยอดไหมฝีมือ
มันไป
ซุปเปอร์ฮีโร่
ฉัน
มันไปยังอะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเตะ
ไปแล้ว
เออ
อ้ายขอบใจหลายๆเด้อ
จ้าเออบัวคำเมื่อกี้เป็นไรหรือเปล่าจ้า
โอ้ยข้อยบ่เป็นหยังดอกคันบ่ได้อ้ายมาซอย ค่อยก็คงเซ็ตบักนั้นไปแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยจ้า
ว่า มันเป็นอะไรวะน่ะ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
เขินไง ผมไม่เขินขนาดนั้นเชียววะ
เออ เออบัวคำ
ไม่ต้องเขินขนาดนั้น
เหยียบนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวพี่คุยกับเพื่อนพี่แป๊บนึง
อ๋อสิให้ค่อยเยอะไปได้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 
อ่าอย่านิดนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวจะไปไหนเอาแค่นี้พอเออ
เอา
เอ้า
มึงรู้ใช่ไหม
เออ
ว่ากูรักอยู่
ก็รักเขาชอบเขาก็บอกรักไปสิ
เดี๋ยวกูบอกความรักเลย
อืมลูกผู้ชาย
เออ บัวคำจ๋า
ว่าจะไหน
คือพี่มีความในใจจะมาบอกกับบัวคำนะจ๊ะ
อ๋อมีอะไรอย่าง
คือ บัวคำเออ เออบัวคำบัวคำกินข้าวยังจ๊ะ
อ่า
จะ
อ๋อ
เออ
บัวคำยังไม่ค่อยได้กินข้าวบัวคำสิไปตลาด
ห่วงห่วง ห่วงตัวเองดีกว่ามั้งเนี่ย
ฮะ
มีไส้มาหรือเปล่า
ว่าเขาเขาเรียนแบบสไตล์เกาหลี
อ๋อไดเอท
อ้าย บัวคำถามอีหยังได้บ่
ว่าไงจ๊ะ
เออ ปกติแล้วอ้ายก็เป็นคนดีหน้าตาก็ดี อ้ายไปทำบุญบ้างบ่
ทำไมอ่ะ
ค่อยว่าค่อยเห็นผีมากับอ้ายเด้
เห็นผี
อีหลี
ไหนอ่ะ
พี่ใส่ใส่ใส่สีแดงด้วยเด้อ้าย
เขาเรียกว่าคนดีผีคุ้ม
อืมแสดงว่าเป็นผีแม่นบ่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่เพื่อนเพื่อนพี่เองเพื่อนพี่เอง
คนจ้า
ฮะ
คนแต่คนมากคนหน่อยก็เละเทะไปนั่น
คน
จะมีชื่อว่าหยัง
ฮะ
มีชื่อว่าหยัง
อ๋อนี่ชื่ออะไรนะ
เอ่อคำแก้ว
นี่คำขวดจ้า จะลองคำดูบ้างไหมล่ะ
บอคอยบ่ชอบขำ
บ้าแล้วไง พานนางเอกเอางี้คือพี่ไม่อ้อมค้อมกันแล้วกันนะจ๊ะ
ไง
ว่ามาเลยไอ้
คือความในใจของพี่น่ะพี่คำแก้วน่ะรักบัวคำจ้ะ รักมานานแล้วด้วยแต่ก็ไม่กล้าบอกรักกันจ้ะ
เมื่อกี้ไอ้บอกว่าไอ้ฮักบัวคำ
ใช่จ้ะ
ฮักบัวคำโอ้ยบัวคำก็ฮักไอ้คือกันนั่นละไอ้นะฮักบัวคำบัวคำก็ฮักไอ้
รักรักพี่
อีหลี
โอ้รักพี่รักรักรัก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้
ดีใจดีใจเตรียมเตรียม
ดีอกดีใจอีหยัง
เตรียมกันมาสู่ขอเลย
เดี๋ยวเศร้าเศร้า
เออ
ค่อยฮักเจ้าฮักแบบพี่สายเด้อ
อ๋อ
อ๋อ
คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้ว
เออ
เอ้าแล้วเจ้าฮักค่อยแบบไหน
<laughs> ก็พี่รักเจ้าแบบ เนี่ย
อยากแบบชู้สาวแบบว่าแบบว่าเออ
ก็ อยากแต่งงานด้วยนะจ๊ะ
เออแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เอาจังซี่เด้อไอ้ บัวคำเองก็บ่ได้มีไผ ทุกวันนี้บัวคำก็ตัวผู้เดียว
จ้ะ
ครอบครัวก็ยังบ่มีอีกอย่างบัวคำนะก็ยังบ่มีไผโอ้ไอ้เอาจังซี่ ขั้นไอ้ฮักบัวคำอีหลี อืม ขั้นบัวคำคิดสิมีไผฮักไผแล้วก็บัวคำสิบอกไอ้เป็นผู้แรกเลย
จริงเหรอจ๊ะ
แท้ แท้
อย่าอย่าลืมคำพูดนะ
บ่ลืมบ่ลืม
ยังพอมีหวังยังพอมีหวัง
โอ้ ย
สัญญา
สัญญานะสัญญาก่อนได้ไหม
สัญญา
โอ้โห แหมให้แบ่งมั่งแบ่งหน่อย
บ้าหรือไงของฉัน
แบ่งหน่อยก็ไม่ได้
เออโชคดีนะจ๊ะงั้นพี่ไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะไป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 
เก็บชิ้นส่วนด้วยบัวขาว
โอ้ยมื้อนี้อากาศร้อนร้อน บัวเข้ามาเล่นน้ำโอ้ยน้ำขึ้นมาน้ำสวยแท้ โอ้ย เอ้า มาด้วยเจเนี่ย
ตกใจยัง
อุ้ยตกใจแล้วก็มาได้จะไดมาก็บบอก
อากาศมันร้อน
อ๋อสิมาเล่นน้ำ
ใช่สิมาเล่นน้ำ
อ๋อมาผู้เดียวบ่โอ้ยโอ้ยอุ้ย อุ้ยบ่ลอยบ่ลอย เจ้าเห็นบ่ เจ้าบองปุ๊บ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 มีปลาด้วยดิ
น้ำใสใสใส
โอ้น้ำใส บ่มีคนบ่มีคน
โดด
น้ำฮะ
โดดเลย
กระโดดบ่ โอ้ยค่อยย่านว่ะเจ้าจะกระโดดบ่ เออ บ่ลอย เขาแก่ผ่านเลยน้ำบ่
แกพาเลยหรือ
โอ้บ่แก่สิลงจะสิมันก็เปียกแล้วแก่เลยเด้อ
หันหลังหันหลัง
เออหันหลังว่ะ เขินเว้ย บ่ลอยสิมีคนบ่
บ่มีหรอก
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแกเลยเด้อ
หนึ่งสองสาม
ลงเลยเด้อบ่ลอยเดี๋ยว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  ภาษีห้าสิไว้ตรงพี่บ่
มาตรงซีแน่
เอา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  บ่มีคนบ่มีคน มันลึกมานี่มันบ่มีคนหมาลงเลยเด้ เฮ้ย โอ้ยน้ำคือมาเย็นแท้ อุ้ยบุ๊มีปลาด้วยบ่ลอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ